สวัสดีชาวไบค์กระตุ้นนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP ครับเจอกันกับผมเช่นเคยครับก็ยืนในรายการอยู่ตอนนี้หกโมงห้านาทีนะครับฝนตกหนักตกยาวเพิ่งจะหยุดกันไปเมื่อสักครู่นี้เองไม่มั่นใจว่าคืนนี้มันจะมาหรือเปล่าครึ้มไปหมดเลยนะฮะน้ำเนี่ยนองเต็มไปหมดเลยตอนนี้นะครับใครอยู่ตรงไหนยังไงกันบ้างก็เช็คสภาพดินฟ้าอากาศกันให้ดีนะครับเป็นห่วงเป็นใยโดยเฉพาะชาวสองล้อที่ต้องขับรถลุยฝนตากฝนนะครับพกร่มพกอุปกรณ์ safety อะไรต่างๆขับให้ช้าลงนะครับเปิดไฟใส่หมวกกันนะอย่าประมาทกันเด็ดขาดกันเนาะ ทุกคนครับในสุดสัปดาห์นี้เกมการแข่งขัน MotoGP สนามซักสลิงเซอร์กิตสนามที่เก้าเยอรมนีนะฮะเพื่อนๆใครยังไม่ได้รับโปรแกรมตารางเวลาการแข่งขันนะครับในหน้าชุมชนผมโพสต์เอาไว้แล้วนะฮะเพื่อนๆสามารถแคปหน้าจอแจ้งนะครับหรือว่าจะแชร์ไปตามกลุ่มตามอะไรตามคอเดียวกันเนี่ยนะครับคนที่ชอบรถแข่งเหมือนกันนี่จัดไปเลยครับแล้วก็ใน Facebook Fanpage Biker Man คนรัก MotoGP ก็โพสต์ปักหมุดกันเอาไว้ สนามนี้นะฮะ พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ถ่ายทอดสดด้วยครับแต่จะเป็นการถ่ายทอดแค่วันอาทิตย์นะถ้าอยากจะชมวันศุกร์วันเสาร์ทุกรอบเนี่ยก็จะต้องไปรับชมผ่านช่องทางออนไลน์ครับก็เป็นช่องทางน่าจะเป็นสโปทีวีหนึ่งหรือสองนี่แหละนะฮะแล้วก็ช่อง ที เอ็น ที Sport สองครับขณะที่ฟังผมคุยวันนี้นะครับจะมีเสียงเขียดเสียงกบเสียงแมลงเนี่ยร้องขออภัยนะครับเมื่อกี้ถึงที่บอกไปฝนเพิ่งหยุดกันนะครับสัตว์เล็กสัตว์น้อยก็เลยเริงร่ากันเลยทีเดียวเนาะวันนี้นะครับหยิบยกเรื่องราวของทาง Yamaha มาเล่านะเกิดความเปลี่ยนแปลงความเป็นไปอะไรบางสิ่งบางอย่างที่น่าสนใจน่าตามต่อในสุดสัปดาห์นี้นะครับจากเมื่อวานนี้ก็มีเรื่องของ Honda ไปแล้วนะครับเดี๋ยวคราวนี้ถึงคิวของ Yamaha กันนะครับอ่ะว่ากันมาฮะ ในส่วนของ Yamaha นะครับในวันนี้เพื่อนๆนะครับคงจะเห็นข่าวเมื่อประมาณสักบ่ายๆเนี่ยเรมี่การ์ดเนอร์ได้โอกาสสำคัญนะครับที่จะได้ลงแข่งขัน MotoGP อีกครั้งหนึ่งทุกคนคงยังไม่ลืมเขาใช่ไหมครับนี่คืออดีตแชมป์โลก โมโต ทู นะฮะเมื่อสองปีก่อนแล้วก็ได้นะครับมีโอกาสได้แข่งขัน MotoGP ตอนนั้นก็ไปจับคู่ราอูล เฟร์นันเดสครับในทีม Tech ทรี เค ที เอ็ม แต่ Tech ทรี ในตอนนั้นก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็น Tech ทรี เหมือนกับทุกวันนี้หรือเปล่าเพราะว่านักแข่งระดับ big name นะครับในรุ่นกลางอย่างเขาแล้วก็รวมทั้งราอูล เฟร์นันเดสเนี่ยไปไม่เป็นกันเลยทีเดียวนะฮะก็เลยทำให้ เค ที เอ็ม ก็ตัดสินใจไม่ไปต่อครับ น่าเสียดายนะครับที่เขาไม่มีพื้นที่ให้พิสูจน์ฝีมือ ในขณะที่ราอูล เฟร์นันเดสเพื่อนร่วมทีมก็ยังคงมีอาร์พิเลียนะครับที่ยังคงอาแขนต้อนรับเรมี่การ์ดเน่ก็เลยนะครับไป อยู่ใน World Superbike นะครับไปแข่งขันในทีมรองนะครับทีม จี วาย ที ของทาง Yamaha ก็นี่เป็นฤดูกาลที่สองแล้วครับในในปีนี้เนี่ยแต่ผลงานก็ถือว่า ค่อนข้างดีเลยนะฮะถ้าถ้าเทียบกับสองสามสามสนามที่ผ่านมา ก็คือแม้ว่าจะเป็นรองแค่อังเดล ลอคาเทลลี่ครับนักแข่งทีมโรงงานแต่นอกนั้นก็คือดีกว่า Yamaha ในทุกคนที่เหลืออยู่ก็ถือว่าเทียบกับผลงานในปีแรกเนี่ยชัดเจนเลยนะฮะอาจจะมีบางจังหวะบางจุดนะครับที่อาจจะหลุดที่อาจจะอะไรไปแต่สามารถเริ่มต้นการแข่งขันได้อย่างโดดเด่นนะนั่นก็คือเป็น เป็นเขาเรียกว่าผลงานล่าสุดใน World Superbike แต่นะครับก็ได้โอกาสนะครับที่จะมาเป็นนักแข่งแทน Alex Rins นะฮะในหนึ่งสนามเพราะว่านักแข่งจอมบูนะครับนักแข่งหมายเลขสี่สิบสองนั้นก็ไปล้ม high side ใครได้รับชมการแข่งขันของสนามที่ผ่านมาในอาเซนในเนเธอร์แลนด์เนี่ยจะเห็นว่ารินส์ยังไม่ได้ทำอะไรมากเลยครับโค้งแรกเนี่ยล้ม high side รถดีดสะบัดแล้วก็ลอยละลิ้วเลยนะครับแล้วก็ตกกระแทกพื้นโอ้โห เจ็บหนักจนถึงขั้นว่าวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยต้องไปผ่าตัดครับก็คือไปผ่าตัดที่สเปนนะครับในบ้านเกิดในมาดริดนะฮะผ่าตัดไปเรียบร้อยซึ่งนะครับก็คงจะต้องพักฟื้นกันเรียกว่ายาวนานละเพราะว่าผ่าตัดที่มือเนี่ยมันก็ถือว่าว่ามันเป็นอะไรที่แบบละเอียดอ่อนซับซ้อนไง ผมก็ลุ้นกันอยู่เหมือนกันนะฮะว่าตอนแรกเนี่ยว่าจะเอาใครมานะตอนแรกยังไม่มีข่าวนะครับว่าจะเป็นใครมีแต่ข่าวลือมาเมื่อวานเนี่ยสองสามเจ้านะครับที่เขาได้เล่นกันสุดท้ายก็โอเคเป็นไปตามนั้นก็คือเอาเรมี่มาขับ ทำไมมันจะต้องแบบว่าเอานักแข่ง ที่แบบว่าเป็นต่างรายการนะครับนักแข่งทดสอบ test rider คาร์ลคาสโรไปไหนยังไง อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าการผ่าตัดมือนะครับคาสโรเองก็ก็บาดเจ็บที่มือเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยเขาหายดีหรือยัง หรือว่าเขาต่อให้หายไม่หายเนี่ยเขาก็เอาไม่ไม่เอาลงอยู่ดีหรือยังไงไม่ทราบได้ครับแผนของ Yamaha เนี่ยเพราะว่าทุกทีถ้าเป็นอาจจะเป็นโดยโดยรวมนะครับโดยทีมอื่นก็ได้เนี่ย เวลานักแข่งจากทีมโรงงานหรือจากทีมไหนก็แล้วแต่นะฮะไม่สามารถลงแข่งขันได้เนี่ยส่วนมากผู้ที่จะถูกพิจารณาเป็นคนแรกก็จะต้องเป็นนักขับทดสอบของทีมนั้นๆครับเป็น test rider แต่ Yamaha นั้นไม่ใช่นะครับพวกเขาก็เลือกที่จะเอาเรมี่การ์เนอร์เข้ามาในตรงนี้ซึ่ง ถามว่านะครับทำไมไม่เอานักแข่งที่ผลงานดีกว่าหรือว่าที่อาจจะยังไงอะไรเหมือน อาจจะมีมี Yamaha ในบรรดาสี่คนเนี่ยนะครับทุกคนว่าใครใครโอเคสุดถ้าเป็นเรื่องของผลงานก็จะเป็นอังเยโลคาเทอรี่ฮะหมายเลขห้าสิบห้านี่ก็คืออยู่ทีมพาต้าครับเป็นทีมโรงงานของ Yamaha ใน World Superbike เพื่อนร่วมทีมก็คือจอห์นนี่โจนาธานเรย์อันนี้ประสบการณ์สูงนะครับแต่ แล้วเรมี่มีอะไรเหนือกว่าสองคนนี้แหละฮะ ก็คือถ้าเป็นอังเจโลคาเทอรี่เนี่ยเขายังไม่มีประสบการณ์เลยในการแข่งในการแข่งขัน MotoGP ฮะ นั่นก็คือโอเคแค่เอาเหตุผลตรงนี้เนี่ยมันมันก็เพียงพอแล้วนะครับที่จะไม่ถูกพิจารณา ถามว่าจอห์นนี่นะครับโจนาธานเรย์นะครับนักแข่งที่อายุมากที่สุด ความเก๋าเกมมีใช่ครับความเก๋าเกมมีแม้ว่าเขาจะเคยลงแข่ง MotoGP แต่โน่นนะครับเนิ่นนานผ่านไปสิบกว่าปีแล้ว ดังนั้นไม่นับครับ แต่เรมี่การ์ดเนอร์เนี่ยเพิ่งที่จะลงแข่งขัน MotoGP ในแค่ปีก่อนนี่เองนะครับยังยังยังไม่ถือว่านานสักสักเท่าไหร่ แล้วก็ผลงานใน World Superbike ก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะทุกคนเห็นไหมล่ะ ดังนั้นเขาก็เป็นคนที่ ตามเหตุตามผลคือดูดีที่สุดแล้วนะครับที่จะได้มาทำหน้าที่ตรงนี้ ถามว่าไม่เอาได้ไหมไม่ต้องเอาใครเลยนะครับในเมื่อคาลคาสโรไม่พร้อมอ่าก็ไม่ต้องเอาเรมี่ อืมไม่ได้ครับไม่ได้เพราะว่าอะไรล่ะเพราะว่า Yamaha ทุกคนทราบดีใช่ไหมในตอนนี้พวกเขานั้น มีนักแข่งแค่สองคนอยู่แล้วข้อมูลปกติมันมันก็แทบจะไม่เพียงพอนะมันจะต้องหานักแข่งที่ เรียกว่าเก็บข้อมูลช่วยกันไปถ้านักแข่งคนหนึ่งบาดเจ็บลงไม่ได้อย่างนี้นะครับแล้วจะไปปล่อยแล้วก็ไปเก็บข้อมูลเอาเฉพาะ Fabio Quartararo เนี่ยอันนี้มันก็คงจะไม่พอนะฮะทุกคน ก็คงจะต้องแบบว่าหาใครก็ได้มาอย่างน้อยให้ได้มีข้อมูลอ้างอิงนะครับให้ได้เก็บข้อมูลกันในตรงนั้นนั่นคือสิ่งที่ควรจะเป็นไปซึ่งแฟนๆ Yamaha ก็คงจะถูกใจนะครับ คือไม่ได้คาดหวังว่าเรมี่การ์ดเนอร์เนี่ยจะมีผลงาน จะดีไม่ดียังไงเนี่ยนะครับก็คือให้ปล่อยวางตรงนั้นไปก่อนแต่อย่างน้อยให้มีรถเนี่ยนะครับลงสนามเนี่ยสองคันเหมือนเดิมเถอะ คือสองคันมันมันก็มันก็น้อยมันก็เสียเปรียบเป็นทุนเดิมอยู่แล้วใช่ไหมล่ะแล้วจะยังจะมาให้แฟบเนี่ยลงเก็บคนเดียวเนี่ยมันก็คงจะหนักไปใช่ไหมฮะดังนั้นก็เอาเรมี่การ์ดเนอร์เข้ามาในตรงนี้ เพื่อนๆบางท่านอาจจะแอบคิดไปไกลอาจจะแอบคิดลึกนะเอ๊ะพี่ปุ้ยครับว่า คนนี้ก็น่าเห็นใจนะในในโชคชะตาของเขาคือขึ้นมานะครับ ขึ้นมาแล้วก็ให้โอกาสแค่ปีเดียว และการทำทีมการทำงานของเทคฟรีถ้าจะว่ากันตามตรงนะครับมันมันมันไม่เหมือนทุกวันนี้ฮะคือทุกวันนี้เนี่ยมันมันมันอาจจะเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงการ support อะไรต่างๆจากทีมโรงงานมันก็จะมีโอเคกว่าเมื่อเทียบกับตอนที่เรมี่กับราอูเขาอยู่เนี่ย หลายๆคนก็เลยรู้สึกเห็นใจว่าจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมฮะที่เรมี่จะเป็นหนึ่งในคนที่เรียกว่าได้ลุ้นในส่วนของ Yamaha ในตอนนี้เพราะว่าปีหน้า Yamaha จะมีทีมรองแล้วครับก็คือทีม Pramac Racing ซึ่ง Pramac เองก็ยังไม่ได้ยืนยันนะฮะว่าเก้าอี้จะเป็นใคร อ่าก็ตอนนี้เหมือนรายชื่อที่แบบว่าอาจจะถูกพูดถึงมากที่สุดก็คงจะจะเป็นสองคนเสียก่อนนะฮะอ่าก็คงจะเป็น เป็นเด็กเก่านะครับเด็กที่อยู่อยู่ด้วยกันทุกวันนี้อย่างมอร์บิเดลี่คนคนหนึ่งนะอันนี้ก็ต้องต้องถูกพูดถึงอยู่แล้วนะฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งก็เป็นสายเลือดอิตาลีเหมือนกันครับฟาบิโอ ดิจานาอันโตนิโอ แต่ข่าวลือก่อนหน้านี้ที่สองคนเนี่ย ก็คือเป็นเอียนโนเน่นะครับอีกคนหนึ่งแล้วก็เป็นใครอะไรเป็นท็อปลักรัสเลโอกรูเนี่ยอันนี้ทางนายใหญ่ของพราแม็กเนี่ยเขาปฏิเสธแล้วนะครับในในโดยเฉพาะในในส่วนของทางของทางท็อปลักเนี่ยไม่ไม่มีทางที่เป็นไปได้นะฮะดังนั้นเรมี่จะมีโอกาสเชื่อมโยงไหม หลายคนอาจจะลุ้นตรงนี้แต่ข่าวลือยังยังไม่มีเรื่องนี้มาครับข่าวลือนะแต่ จะมีหลังจากที่เขาลงแข่งแข่งขันเนี่ยหรือเปล่าผมก็ยังไม่ทราบได้เหมือนกัน อ่าถ้าเราถ้าเราคิดขำๆนะถ้าเราคิดว่าอาสุดสัปดาห์นี้เรมี่อยู่ๆ ติด top สิบขึ้นมาอย่างเงี้ยเอออันนี้อันนี้ไม่ได้ว่าจริงจังนะครับแค่แค่พูดถึงเฉยๆ อ่าแล้วอยู่ๆติด top สิบขึ้นมาอย่างเงี้ยโอ้โหบันเทิงเลยฮะ ผมว่าเดี๋ยวก็ต้องถูกจับไปนะฮะสื่อเนี่ยถูกจับรายชื่อไปเชื่อมโยงอ่ะเออพาแม็กสนใจหรือเปล่าอะไรยังไง ก็อาจจะเป็นไปในแบบนั้น ดังนั้นนะครับ บางทีเจ้าตัวอาจจะแอบคิดลึกๆไปก็ได้ครับว่าเฮ้ยนะครับโอกาสมัน มันไม่ได้มีบ่อยๆนะจะบอกให้นะครับที่จะมีโอกาสได้ขับทีมโรงงานด้วยซ้ำเนี่ยนะฮะ นักแข่งต่อให้ได้เป็นมวยแทนเนี่ย ไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นง่ายๆครับ ก็คืออาจจะมีนักแข่งที่มาจาก World Superbike ในเมื่อก่อนนะอาจจะได้ลงแทนคนนั้นคนนี้บ้างเนี่ยมันมันก็ไม่ได้ว่าลงแทนในทีมโรงงานในแบบนี้ถ้ามันไม่โอกาสมันไม่พอเหมาะพอเจาะกันจริงๆอย่างที่ผมบอกไปฮะว่าเขาโดย basic เนี่ยปกติเขาจะพิจารณานักขับทดสอบก่อนใช่ไหมล่ะแต่คราวนี้ คาร์ลคาสโตรไม่ได้ถูกพูดถึงผมก็ไม่มั่นใจครับว่าอาจจะเป็นแผนแบบนั้นหรืออาการบาดเจ็บของคาสโตรยังไม่ดีขึ้นหรือยังไงไม่ทราบได้เนี่ยฮะแต่โอกาสงามๆมาในแบบนี้ผมว่าเขาคงต้องแอบคิดลึกเหมือนกันนะฮะเรมี่การ์ดเนอร์นะว่าโอเคละนะครับคงจะต้องบอกว่า เรียกว่าปล่อยของให้ได้เต็มที่เท่าที่โอกาสเท่าที่ความสามารถจะมีอยู่ เพราะว่าขับ เค ที เอ็ม อ่าขับ อาร์ ซี หนึ่ง ของ เค ที เอ็ม มานะครับใน Tech ทรีเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าแทบจะไม่มีสัญญาณนะครับว่าสามารถปรับเนื้อปรับตัวได้แต่นะครับเมื่อมาขับสูบเรียง อย่าง Yamaha อย่างเงี้ยมันจะเป็นไปยังไง บางที moment นี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับจะว่าไปแล้วนะ ก็คือลุ้นนะครับมามามาลุ้นว่าจะเป็นไปยังไงถึงแม้ว่าอนาคตการเชื่อมโยงมา MotoGP ต้องยอมรับว่าอาจจะอาจจะยังนิ่งอยู่เมื่อเทียบกับนักแข่งคนอื่นๆนะครับที่ที่อาจจะมีข่าวมากกว่าเนี่ย แต่นะครับเราดูผลงานกันดีกว่าเนาะ จะได้มีโอกาสเชื่อมโยงหรือไม่ยังไงเนี่ยผมว่าส่วนหนึ่งก็คงจะอยู่ที่ผลงานของเจ้าตัวในสุดสัปดาห์นี้นะครับว่าจะออกมาอย่างไรกันบ้างในตรงนี้ใช่ไหมอ่านะครับจบจากเรื่องของ เรมี่การ์เนอร์เรื่องของ Alex Rins ครับเรื่องของการลงแทนทีนี้มาในเรื่องของรถนะครับที่มีการอัปเกรดใหม่เรื่องของแฟบเรื่องของผลงานเรื่องของอะไรต่างๆนะครับเป็นไปยังไงกันบ้าง ก็ต้องว่ากันตามตรงนะว่า Yamaha นะครับไม่ได้มีสัญญาณอะไรบวกที่มันดี ดีงามที่จะต้องแบบว่าเฮ้ยได้ฟังได้เห็นแล้วต้องว้าว อ่านะครับนี่ขออภัย เอฟ ซี ของ Yamaha ด้วยนะมันเป็นไปแบบนั้นจริงๆครับ อ่ามันคงจะดีขึ้นก็คือเป็นผลงานที่เทียบกับอ่าเรื่องผลงานเก่าๆของตัวเองเท่านั้นเองนะครับถ้าจะไปเทียบกับผลงานในหัวแถวเนี่ยอันนี้คิดว่าน่าจะยังคงจะต้องลุ้นกันอีกยาวอยู่ สัญญาณยังยังไม่ได้มาแบบ แบบชัดเจนแบบว่ามองเห็นสว่างจ้าแบบนั้นครับ เพราะว่าในอาเซนเนี่ยนะครับต้องยอมรับนะว่าดูคาติเขาแข็งแกร่งจริงๆไม่ว่าจะเป็นสองสาม สองสี่นะฮะรถใหม่รถเก่าเนี่ยคือคือไม่มีใครต้านได้เลยฮะ ขนาดว่าเป็นค่ายยุโรปเหมือนกันไม่ว่าจะเป็น อาร์ พี เอ เองไม่ว่าจะเป็น เค ที เอ็ม เนี่ยยังไม่ไหวฮะยังยังเกินต้านเลยดังนั้นนะครับถ้าเอาผลงานของ Yamaha ไปเทียบเนี่ยโอ้อย่าเลยฮะเดี๋ยวมันจะช้ำใจกันเปล่าๆก็คือหนักอยู่คงจะไป ไปมองที่ภาพ ภาพรวมที่อื่นมากกว่าซึ่งทุกคนยังจำได้ใช่ไหมครับว่า Fabio Quartararo นั้นเคยบอกว่าสนามที่จะมาตัดสินนะครับว่ารถแข่งของทาง Yamaha นั้นมันพัฒนาดีขึ้นแค่ไหนหรือว่าด้อยลงแค่ไหนยังไงกันบ้างเนี่ยจะเป็นที่มิซาโนในอิตาลีครับอ่าแล้วก็จะเป็น เป็นที่ไหนนะอีกที่หนึ่ง มิซาโนในอิตาลีอ้อแล้วก็ออสเตรียครับสนามเรดบูลริง นั่นนั่นนั่นนะครับจะจะเห็นศักยภาพของการอัปเกรดนะฮะซึ่งจะต้องรอไปอีกครึ่งหลังครับเพราะว่าในสุดสัปดาห์นี้ที่ซักซันริงในเยอรมนีแข่งขันกันเสร็จปุ๊บก็จะหยุดยาวเลยครับเขาก็จะพักครึ่งฤดูกาลหรือว่า summer break ฮะ ก็ก็ร่วมร่วมหนึ่งเดือนเต็มๆ <laughs> เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความเบื่อหน่ายความเซ็งอีกแล้วเลยฮะใช่ไหมก็เพิ่งที่จะหยุดยาวมาเนี่ยนะครับสนามเดียวเองก็จะต้องหยุดยาวกันอีกแล้วหรือ <laughs> เอานะครับทำใจกันไปแต่ผมไม่หายไปไหนครับผมยังคงอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็อย่าหายกันไปไหนกันแล้วกันนะเพราะว่ามั่นใจเหลือเกินนะจะต้องมีข่าวสารข้อมูลต่างๆเนี่ยมาเล่ามาวิเคราะห์ให้ฟังกันอยู่ทุกวันกันอยู่แล้วเนาะ นะครับดังนั้นเชื่อว่านะครับคงจะเป็นไปตามที่แฟบและอ้างอิงไปเสียก่อนอย่าอย่าเพิ่งไป ตีโพยตีพายอะไรมากมากนักนะครับว่าผมอาจจะบอกว่ามันไม่ได้มีสัญญาณบวกอะไรมากมายนักกับผลการอัปเกรดเนี่ยคือพละกำลังมันดีขึ้นนะครับนักแข่งก็สื่อสารออกมาประมาณนั้น อาจจะเป็นเรื่องของความแรงเนี่ยโอเคเครื่องยนต์นะครับทำทำมาก็เรียกว่าติดไม้ติดมือขึ้นแต่ ก็จะมีสิ่งที่มันสูญเสียไปนะครับนั่นก็คือเรื่องของความคล่องตัวในโค้ง เข้าโค้งได้ไม่ดีนะครับความนิ่งการควบคุมรถอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะทำได้ไม่ดีพอนะทุกคนนั่นก็คือสิ่งที่ทางควาตาโรเนี่ยพยายามนะครับที่ที่ที่จะบอกมากับอันดับที่สิบสองครับที่เขาได้รับมาก็คือ ก็แทบจะแซงใครไม่ได้นะฮะจริงๆนะแล้วก็อาจจะป้องกันตำแหน่งได้ดีก็คือไม่มีใครแซงได้แล้วตัวเองก็ไม่สามารถแซงใครได้เหมือนกันนั่นก็เลยผมผมเลยมองว่ามันเป็นสัญญาณที่แบบทรงๆมากกว่าจะไปบอกว่าเฮ้ยแบบว่าชัดเจนนะดูดีขึ้นเยอะเลยนะถ้าไปพูดแบบนั้นเนี่ยมันมันเหมือนเป็นการ เป็นการเฟกเกินไปนะครับเออมันจะดีขึ้นตรงไหนใช่ไหมล่ะแต่ถ้าจะไปบอกว่ามันมันเลวร้ายลงว่ามันมันหนักหนาสาหัสมันก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นเอาเรียกว่าเป็นเป็นฟอร์มแบบทรงๆจะบอกว่าดีก็ไม่ได้ดีอะไรมากนักจะบอกว่าขี้เหร่มันก็ก็ไม่เชิงนะครับเอาเป็นว่าอยู่ในมาตรฐานเดิม เพราะว่าแฟนๆ Yamaha จะคาดหวังกันไว้เยอะนะครับเท่าที่ผมพยายามจะมองดูเนี่ยว่าการอัปเกรดต่างๆเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะเครื่องยนต์ตัวใหม่ออกมาเนี่ยมันมันน่าจะโอเคเรื่องของท่องูดินที่หายไปแล้วเนี่ยหรือว่าจะกลับมาอีกในสนามต่อไปก็ยังไม่รู้นะครับ แต่นะฮะ สิ่งที่มันเป็นไปในแบบนี้นั่นหมายความว่ากฎสัมปทานพิเศษนะครับที่ทาง Yamaha เขาได้รับมาเนี่ย ก็คือยังไม่ได้สำเร็จผลอะไรเลย กฎสัมปทานพิเศษที่สามารถอัปเกรดเครื่องยนต์ได้ตลอดทั้งฤดูกาลนะครับสามารถลง wild card ได้ถึงหกครั้งนะครับถ้าจะลงนะ test rider หรือนักขับสำรองเนี่ยสามารถที่จะอัปเกรดเรื่องของ aero ได้ถึงสองครั้งนะครับในหนึ่งฤดูกาลจำนวนยางสองร้อยหกสิบเส้นนะครับซึ่งอาจจะมากกว่าดูคติดูคติอาจจะมีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเส้นนะครับแล้วก็ อาร์ พี ไอ กับ เค ที เอ็ม อาจจะมีสองร้อยยี่สิบเส้น อ่านะครับนั่นก็คืออาจจะเป็นข้อได้เปรียบรวมรวมทั้งดูคติก็อาจจะห้าม test rider ลง wild card นะครับในขณะที่ Yamaha Honda เนี่ยทำได้ นั่นหมายความว่าก็ก็ยังยังไม่มีผล อะไรในในในตรงนั้นนะครับก็คือทีมที่เขาโดนกฎสัมปทานเล่นงานเนี่ยก็ไม่ได้รับผลกระทบเลยนะครับยังคงแรงอย่างต่อเนื่องยังคงแข็งแกร่งไม่แผ่ว ในขณะที่ทีมที่กฎสัมปทานช่วยเหลืออย่าง Yamaha อย่าง Honda เนี่ยก็ยังคงเรียกว่าไม่ ไม่ได้กระเตื้องอะไรจนจนถึงขั้นจะต้องแบบว่าว้าว นะครับนั่นก็คือเป็นเป็นความจริงที่เรียกว่าต้องรับกันให้ได้นะครับแต่ ถึงจะเป็นไปในแบบนี้นะครับมันก็คงจะต้องเป็นแผนระยะยาวซึ่งผมว่าแฟนๆ Yamaha เนี่ยหรือเป็นแฟน Honda ก็ตามทราบกันดีครับ ก็คือ คงจะเป็นการเน้นเก็บข้อมูลกันไปนะฮะในในฤดูกาลนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแล้วก็อาจจะไปส่งผลนู่นนะครับ คือในฤดูกาลต่อไปเพราะว่าถ้ามันเป็นไปอย่างนี้นั่นหมายความว่า Yamaha ยังคงคะแนนไม่ผ่านเกณฑ์นะครับยังคงอยู่ในแรงดีเหมือนเดิมก็จะถูกช่วยเหลือถูก support เหมือนกับในปีนี้นะครับถ้ามันยังเป็นไปในแบบนี้เนี่ยหรือครึ่งหลังนะครับจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่า อ่านะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะทุกคนอ่านะครับนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากนำมาเล่าครับสำหรับแฟนๆของ Yamaha นะครับกับความเป็นไปกับการเปลี่ยนแปลงซึ่งจะมีอะไรที่จะต้องได้ลุ้นได้ตามต่อนะครับในสนามสุดท้ายในช่วงครึ่งฤดูกาลแรกนะครับซักสลิงเนี่ยย้ำนะครับโปรแกรมตารางเวลาเนี่ยหน้าชุมชนเพื่อนๆนะครับแคปหน้าจอกันไว้ Facebook Fanpage โพสต์ปักหมุดกันเอาไว้เพื่อนๆรบกวนช่วยแชร์ช่วยอะไรไปตามกลุ่มหรือว่าตามคอรถแข่งหน่อยนะฮะทุกคนแล้วสุดสัปดาห์นี้มีเกมการแข่งขันฟอร์มูล่าวันด้วยโอ้โหสองจอยแล้วครับที่ซิลเวอร์สโตนนะสนามซิลเวอร์สโตนก็จะเป็นสนามแรกนะครับที่ใช้แข่งขันใน ช่วงครึ่งหลังหลังจากที่หยุดยาวไปหนึ่งเดือนนะครับทุกคนอ่ะขอบคุณทุกการ support นะครับผมอาจจะมาตอบคำถามช้าบ้างเร็วบ้างขออภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งใน Facebook ใน YouTube ตรงนี้ขอบคุณทุกออเดอร์สินค้าที่สั่งกันเข้ามานี่คือช่องทางที่จะสนับสนุนผมได้โดยตรงเลยนะครับสินค้าตัวไหนถูกถูกใจนะครับ ผมโพสต์ลิงก์ไว้ในด้านล่างใต้ชื่อคลิปนี้นะครับหรือ ในคอมเมนต์โพสต์คอมเมนต์ปักหมุดอ่ะเพื่อนๆสามารถที่ไปเลือกครับมันจะมีสินค้าอยู่วันหนึ่งก็ สี่ห้า ตัวอย่างนะครับที่เอาเอามาโพสต์ให้เพื่อนๆได้กดเข้าไปดูวันนี้ลาไปก่อนครับดูแลตัวเองดูแลสุขภาพด้วยในวันที่อากาศเปลี่ยนแปลงไม่เป็นใจในแบบนี้เจอกับผมได้ใหม่ในพรุ่งนี้สวัสดีทุกคนครับ